สุขภาพยิ้ม รุ่นที่หนึ่ง โดยสมศรีจุ้ยบุญมี คู่ที่สิบหก เรื่องหลอดเลือด หลอดเลือด ของคนเรา เป็นหลอดเลือดที่อยู่ในร่างกาย ถ้าเราได้กินอาหารพวกไขมันแป้งน้ำตาลมากๆ เลือดเราก็จะแข็งตัว ไม่สามารถหมุนเวียนได้ แล้วก็จะเกิดเป็นโรคหัวใจตีบ หัวใจตีบตัน ความดันเบาหวาน โรคลงพุง ถ้าเรายังกินอาหารประเภทไขมัน แป้งน้ำตาลอยู่ กินทุกอย่างที่ทำให้เลือดแข็งตัว เราก็จะเกิดเป็นโรคหลายโรคคือโรคอัมพาตอัมพฤกษ์ จากนั้นเราก็จะเป็นโรคอ้วน สวัสดีค่ะ แค่นี้ค่ะ